ผู้ว่าราชการจังหวัดตากร่วมกับกฟผ.เขื่อนภูมิพลและภาคเอกชน มอบเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงยังชีพให้กับประชาชนบ้านนาโพหมู่ที่สิบ ตำบลทุ่งกระเชาะ อำเภอบ้านตาก หลังมีการปิดพื้นที่ดังกล่าวชั่วคราว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
ที่บ้านนาโพหมู่ที่สิบ ตำบลทุ่งกระเชาะ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เดินทางไปร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค สิ่งของจำเป็นและถุงยังชีพให้กับประชาชนบ้านนาโพ หมู่ที่สิบ ตำบลทุ่งกระเชาะ หลังจากจังหวัดตากมีคำสั่งปิดพื้นที่ดังกล่าวเป็นการชั่วคราว เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยมีภาครัฐ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน นำสิ่งของมาร่วมมอบในครั้งนี้ สืบเนื่องจากจังหวัดตากได้มีคำสั่งให้ ปิดพื้นที่บ้านนาโพหมู่ที่สิบ ตำบลทุ่งกระเชาะ อำเภอบ้านตากชั่วคราวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หลังพบผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในพื้นที่ดังกล่าว โดยให้งดการเดินทางเข้าออกพื้นที่ เพื่อเป็นการคลีนพื้นที่และตรวจ พี ซี อาร์ รอบสอง สำหรับผู้สัมผัสเสี่ยงสูง โอกาสนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้ร่วมมอบสิ่งของอุปโภค บริโภค และถุงยังชีพ โดยมีภาคส่วนต่างๆ อาทิ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขื่อนภูมิพล บริษัท ห้าแยกกรุ๊ป สองห้าห้าเก้า จำกัด มูลนิธิมิตรไมตรี มูลนิธิเปี่ยมเมตร พัฒนาสังคมและความมั่นคงจังหวัดตาก นำถุงยังชีพ และสิ่งของจำเป็นเช่น ข้าวกล่องน้ำดื่มไข่ไก่ น้ำมันพืช ผลไม้และเครื่องดื่มเป็นต้น มาร่วมมอบ นอกจากนี้ยังมีประชาชนพ่อค้าแม่ค้าอีกจำนวนมาก ที่นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค มอบผ่านชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลทุ่งกระเชาะ เป็นตัวแทนนำมามอบให้กับประชาชนในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วน ที่มีน้ำใจไมตรี นำสิ่งของจำเป็นมามอบให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ ที่เสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมอย่างเต็มความสามารถ ซึ่งจะทำให้ชาวตากผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ต่อไป